Good morning, sun. Good morning, life. Good morning, sun. How are you? Skies above. Gee, it's great to be alive and in love.
กราบสวัสดีพี่น้องทาสปลากัด ทุกท่านด้วยครับ ผมเต้ Bettafishkorat นะครับ เฮ้ยวันนี้ฉากแบบนี้ ไม่ได้มาไลฟ์โค้ดครับ นี่ยังจำกันได้ไหมฮะ ลูกพ่อใหญ่ galaxy cop จำได้ไหมคัดปลาคัดปลานี่มาอัปเดตมาอัปเดต เริ่มลอกกันแล้วนี่ ฮะ ชัดเห็นชัดไหมครับ โอ้ยไม่มันแสงแรงเงาจริงไง นี่ให้ดูให้ดู ตักให้ดูเลยดีกว่าง่ายดี นี่ฮะเริ่มลอกแล้วนะครับ มีทั้งเป็นคอปและเป็นเขียวนะเห็นไหม มันเลือดแรกนะฮะมีทั้งเขียวและคอปนะครับมีทั้งกาแล็กซี่ก็มีครับนี่ นี่ ใครได้สิทธิ์จำได้ไหม เดี๋ยวมาคัดปลากัน นี่ แต่เลือดแรกเนาะมันเป็นกาแล็กซี่น้อยอยู่นะ นี่ เป็นกาแล็กซี่แล้วรอลอกรอลอก เดี๋ยวมาคัดกันครับ มันออกไปแนว black cop ซะเยอะเลย ตัวเมียมันเป็นนี่ด้วยแหละ ครอบเขียวด้วยเนาะ มันก็เลยออกไปทางนั้นนี่ตัวนี้มีแววตัวนี้มีแวว นี่ สีเดินสีเดินสีเดิน เพราะตอนนั้นตัวเมียมัน ไม่ลอกแล้วก็เป็นเกล็ดเขียว metallic ใช่ละ ตัวผู้ลูกพ่อใหญ่มันเป็น red cop metallic เขียว metallic เหมือนกัน สงสัยจะลอกน้อยฮะ เลือดแรก แต่ก็มีลอกครับ ใครอยากคัดชั่วโมงนี้คัดตอนนี้คัดก่อนได้นะไม่ว่ากันไซส์นี้นะไซส์นี้ ไซส์มันเล็กกว่าคัดไปก็ยังไม่เห็น เนี่ยไซส์เนี่ย เกือบ1 นิ้ว ใครอยากคัดก่อนคัดได้นะนี่แววมาตัวนี้แววมา โอเคครับวันนี้มาอัปเดต สั้นๆพามาดูไม่ได้มาคัดนะนี่พามาดู แทนแทนแทน พามาดูเฉยๆครับ นี่จะมาคัดคอกนี้ นี่เป็น นิโมคอป จำได้ไหม ลูกไอตัวที่เปิดลงประมูลตัวแรกเลย นี่นิโมคอป เอ๊ะ แต่คอกนี้สวยกว่าเยอะเลยอ่ะเนี่ยให้ดู หรือจะเปลี่ยนหรือจะเอาไงจะเปลี่ยนจากคัดลูกพ่อใหญ่มาคัดนิโมคอปแทน บดมาเลยครับบดเลยครับบดได้ เฮ้ย สวยๆทั้งนั้นเลยอันนี้ใหญ่ไปแล้วเดี๋ยวผมคัดอันนี้ออกก่อน นี่ฮะใหญ่ไปแล้วไม่ลอกด้วย อันนี้ไม่เอานะคัดออกก่อนเลย นี่ หรือจะเอาคอกนี้ เพราะว่าลูกพ่อใหญ่มัน ตัวมันเล็กไซส์มันเล็ก เอ้ยตัวนี้ก็ใหญ่ไปนี่ ใหญ่ไป โอ้ยแต่สวยตัวนี้สวย เอาไปฟอร์มเลยเอาไปฟอร์มเลย ขอคัดก่อนนะผมขอคัดตัวใหญ่ออกก่อนนะ ตัวที่มันใหญ่กับเขาอ่ะเพราะว่ามันจะแย่งไอ้ตัวเล็กกินอาหาร หรือจะคัดคอกนี้เลือกเอานะครับ บดมาเลยครับหรือใครบอกผมอยากคัดนีโม่ก็ คัดอันนี้ ผมอยากคัดลูกพ่อใหญ่ก็ คัดบ่อโน้น โอเคนะ ตามนั้น แต่ผมคัดบ่อนี้ออกไป2ตัวแล้วนะเห็นกันอยู่เนาะ เดี๋ยวคัดตัวที่3ก่อน อยู่ไหนวะ ผมคัดออกตัวที่มันใหญ่ๆใหญ่แบบใหญ่เกินไปอ่ะ ขอคัดออกเฉยๆ ที่เหลือไว้อย่างนี้แหละ ไปไหนแล้ววะเมื่อกี้ตัวยังใหญ่เลย 1.4 แล้วมั้ง ใหญ่เป็นบ้าเป็นหลังเลย ไม่คัดก็ได้ ไม่เอาออกก็ได้ โอเคนะครับให้เลือกเลย พลิกพลิกพลิก เพราะว่าอันนี้มันสวยกว่าลูกพ่อใหญ่ไงให้ดูลูกพ่อใหญ่ หรือจะรอลูกพ่อใหญ่โตบางตัวมันก็สวย แต่เนี่ยมันสวยแน่สวยแท้แน่นอน เบลดีทั้งคอกอยู่แล้ว ถ้าใครจะคัดคอกนี้ก็ทักเลยครับเดี๋ยว วิดีโอคอลคัดเลย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มาอัปเดตลูกพ่อใหญ่ให้ดู ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมได้ทำคลิปใหม่ๆดีๆมานำเหนออีก นี่เตรียมน้ำไว้ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปกับ นีโมคอปดีกว่า สวัสดีครับ
ابر کشتو میماره نگاری نازنین اهلی تو کرده ابر کشتو میماره نگاری نازنین اهلی تو کرده ابر کشتو میماره.